สวัสดีครับ ผมจอมยุทธเสี่ยวลงเป่ากับกองช่องกองปราบปลา Channel ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เขาชมครับผมขอบคุณที่ติดตามทุกๆท่านครับ วันนี้เราสิพาไปหาแนวกินตอนเช้า สิได้ยักตัวบ่ ไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้เราใส่อยู่ใน ดงของ ปลาสนูหินครับ สนูหิน สนูหินเป็น นี่นี่ครับต้นมันต้นของสนูหิน นี่คือหมากของสนูหินครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับเป็นปลาเลย ปลาสนูหินเพิ่นเอิ้นสนูหินครับเพิ่นปลูกเขาแล้วครับแต่ความเป็นจริง มันเพิ่นปลูกเขาแต่ว่าสนูหินนี่มาเกิด งำเขาเมิด ไปไปชมกันว่าปลา นี่สิมีจะขั้วในหนูพกไง กระสอบทั้งหนอ แปลกแท้ มัดปากไว้อย่างดีครับเฟื่องมัดปากไว้อย่างดี บ่กล้าเปิดด้วยครับ เสียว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  ไม้เฮา แต่ปัญหาคือหาบ่วงว่าพอครับ ธรรมดาหนูถ้าถือบ่วง สิไปว่าไก่ครับผม เพราะว่ามันมีใหม่เลย มีใหม่ขันกลางไว้ โอ้ ป้ากระหกแบบนี้ ไปว่าไรเพราะว่าครับผม บ่หนาเลย บ่หนาเฮ็ดจอมหยุดได้เลย เสียใจเสียใจ เฮ้ยเป็นหยังคือมาลักของกัน ข่อยมาสวยซื่อๆ <laughs> เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวมานั่งอยุตีนคนบาดนี่ เมื่อยได้บ่ ตึงเมื่อยตึงมวน เลียโดดดงโดดดงอยู่ ไม้เฮา อ้าว บ่เห็นอีกแล้ว โอ้ยจังแนวใดเด้อ ห้างแบบแปลน ป้าหญ้ากับแบบหลาย อ้าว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  บ่เห็นอีกล่ะ ห่วย คือโพดเถอะวะ โอ้ยเป็นหยังคือบ่เอาต้นหนูหนอเป็นหยังคือเอาบ่วงไปน้ำหือ อู้ย งึดหลายสองหลังล่ะ อู้ โอ้ยน้อง เสียใจครับ ขั้นถือ บ่วง ขั้นบ่ได้ถือขั้นคนบ่เอาไปนี่บ่วงที่อยู่บ่ไก่นะครับ ป้าหญ้าหลายปานนี้ บ่เกินว่านะ นี่บ่เห็นเลย เอาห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 าลูกหา โอ้ หมอหนิงบ่หนาวเนาะ เฮ้ยมึงละบ่เดือดร้อนน้ำเลยบ่วงเสียนี่ ไปโดดน้ำสาตามตามเสย อากาศหนาวหนาว มันหมูจากหนาวเลยฮะลูก ครับผม ยามบ่วงแล้ว หลังผมคือปลาสโนหิน ปลาสโนหินนี่มีอาถรรพ์ครับ อาถรรพ์หยัง บ่วงเสียไปสอง ผมมีบ่วงสิบห้าหลัง <laughs> แต่เสียไปสองหลัง สงสัยอาถรรพ์นี่ เฮ็ดให้บ่วงเสีย ปะ เมื่อบ้าน มามือเป่า มาบ่ได้มามือเป่าไหม มามือมีบ่วงอยู่ แต่กลับมือเป่า บ่ได้แหบ ฝากด้วยครับเด้อสำหรับอาถรรพ์ ปลาสโนหินทั้งหลังนี่ บ่จำเป็นผมสิบ่มาใส่ สวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับที่รับชม ช่องกองปราบปลาชาแนลผมจอมยศเสือลงเป่าขออำลาพาจากสวัสดีครับ